อะไรก่อนโตโต
ศิลวัตร อันนี้นี่อันนี้น่ะปั้นระบอก ปั่นเลย ศิลวัตร เออยังไม่ได้ปั่นก็ลงแต่ตัวนี้นะ
<laughs>
ถ่าย
แป๊บนึง
อืม
งามโลด แล้วลงสี
นั่ง
อืม
ปูนปูนตัวนายช่างเลขาจัดการ
อืม อืม
ฉีดน้ำใส่แล้วก็ลูบลูบเนี่ย
ไปไหมจ้อย จ้วย
เนี่ยมันก็งาม
เนี่ยส่งผมตัดเอาเวิร์ดนี่
มาเงินนะชีวิตตัด
เอาเท่าไร
ฮะ
เอาเท่าไร
เท่าไหร่ก็ได้
ห้าพันกี่
สิบพันก็ตัดเส้นหนึ่ง
อืม
สองเก้าพันก็ตัดสองซี่
เจ้าว่าจักจักแสนแล้วเฮือดอันนี้ไปตัดแทนออกมาเลยคอนี่
ค่อยเลิกตัดวันเดียวเลยดิ
<laughs> เออ
ผมว่าถ้าได้ตัดบ่
อ้าวพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาตอนนี้อยู่เฮือนน้องถ้วยทองพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม มาเปิดคลิปอยู่นี่แถวมื้อนี้เนาะ มาหารถมาจอดไว้อยู่นี่พี่น้องเอ้ย ว่า อ่าลมอีหลีพี่น้องเนาะ พวกน้องๆเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนน้องจ้อยพวกพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดหลังเดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งทรงเฮ็ดแต่เฮือนน้องจ้อย เอาไว้พี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเปิดกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและอยู่ทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องพัดไซ Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกันตอนนี้ก็จะพาไปพี่น้องไปเบิ่งทาง อ่ากำแพงของน้องจ้อยพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้สิแล้วคือบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะเราไปเบิ่งชมไปติดตามนำกันพี่น้องเอ้ย อ่า คือเห็นแต่สี่คนอยู่หั่นเนาะ บ่แก้วบ่อยู่บ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นน้องถ้วยเพิ่นก็ยังบ่ได้ อ่าปรับดินปรับหยังซ้ำพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้มานำมาหยังไว้เลยถ้วยทองพี่น้องเนาะ อ่า ไม้เสละอันนี้ก็เหลือ เหลือสอง สองอันสามอันพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เอาไปเบิ่งเพิ่นน้องถ้วยน้องเสร็จจอดอะไรพี่น้องเนาะ อึ๊บ น้องเพิ่นกำลัง สาบจับเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ยสบายดีเด้อพ่อแก้วเด้อ สบายดีพ่อแก้ว
สวัสดี
อ่า ยังมื้อนี้เสียงเจ้าคืออื่นเอ่อแท้ หัวเจ้าคือบ่ล้านเลยมื้อนี้
คอยเจ็บคอคอยเจ็บคอ
ฮะ
คอยเจ็บคอ
เจ็บคอบ่
โดย
อืม น้องเสลาใส่มื้อนี้ เราบ่ได้เฮ็ดบ่เฮือนเรา
ตลาด เราไปเชโน
ไปเซโน
โดย
โอ้
เจ้าจะพลาดพ่อใหญ่ลาบ่
ทางไงอ่ะใช่พ่อแก้วอันนี้ ฮะ ว่า อันนี้ก็มานะคือกันเลย
พ่อใหญ่ลาเพิ่นชื่อเพิ่นเปลี่ยนเลย
คือต้อง พ่อใหญ่ลาบ่นี่
พ่อใหญ่ลาพ่อตู้ถ้วย
เออ เปลี่ยนชื่อเลยเจ้าได้ซะ
พ่อตู้จ้อย
อืม
ทีมงานพ่อตู้ พ่อใหญ่จ้อย
เปลี่ยนใส่เปลี่ยนมาใส่ทีมงานตู้เลย
ผู้ใหญ่บ้านได้เหรอ
พ่อใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านได้นะ
อืม พ่อใหญ่บ้าน
ตัวนี้พ่อตู้ถ้วย
อืม
อันนี้ห้องผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้ได้ซะ นี่เด้
ศิลวัตร
ศิลวัตรว้า เป็นศิลวัตรอีกเนาะ
มาลงมา วัดแล้ว มาไปลง
อืม
คอยลูกไปลูกไปโอเคเห็นอยู่แล้วว่าลงคลองได้
เอ้ยซ้ำลงคลอง อ้าวผู้ใหญ่บ้านห้องผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีเบิดแล้วเนาะ
อืมศิลวัตรก็มีแหละเนาะ ครบสุด อ่างานนี้ต้องถึงตำรวจ
เลขา
อืม
เลขาพัก
เลขาคลอง
งานนี้ต้องถึงตำรวจแล้วงานนี้
งามจัง
อืม
โอ้ แม่นแล้วเนาะ
ตำรวจย่อยพัน
เอ่ อ
โท
พันโทเนาะ
โซ่บุติดกับแท็กเอา
โทติดแจ๋ว เพราะว่าบ่มีเน็ต
อืม
เพราะว่าบ่มีเน็ต
บ่มีเน็ต อ่ะบ่มีเน็ตบ่
โทติดกระแสเอา
เออเพราะบ่มีเน็ต
เพราะบ่มีเน็ต
อืม
อะไรก่อนโต ศิลวัตร อันนี้นี่อันนี้น่ะปั่นระบอก ปั่นแล้ว ศิลวัตร เออยังไม่ได้ปั่นก็ลงแต่ตัวนี้นะ
<laughs>
ขาย
แป๊บนึง ลงนี้ครับ
อืม
งามโลด แล้วลงสี
มามักจุ้ยจุ้ยนั่ง
อืม
ปูนปูนจะนายช่างเลขาจัดการ
อืม
เลขาช่วย
แม่นบ่เลยค่ะ
เปลี่ยนชื่อเมื่อไหร่บาท
เช้านี้เพิ่นกำลังสาบอยู่เนาะ
เอาแล้วศิลวัตรคือผู้ดี
เทแล้วบ่นี่น้องจ้อยเทแล้วบ่ตัวนี้
ยัง
ตัวนี้เทแล้วเช้านี้เนาะ
เทแล้ว ศิลวัตรได้ขึ้นนั่นน่ะ
อืม
ศิลวัตรได้ขึ้นเทตัวนั้น
เทเรียบร้อยเช้าข้างนี้ถือว่าสำเร็จเนาะ อ่าสำเร็จเรียบร้อยพี่น้อย
งาน
ฮะ
แล้ว
อ้าวยังตัวใด โอ้ย
บัวเด้
เออ เออจับมึงเหลี่ยม ฮะ ใช้เสานี่คือว่าอันเพียงอะดิ
เป็นอะไร รายงานมาดู
มันบ่เที่ยง อืม
จะจับได้บ่
จับเลยแล้วนี่
เชื่อไอ้ เห็นบ่จับ
อืม มันบ่เที่ยงหั่นน่ะ
อะไร
อืม เออมือเนาะบ่เที่ยง อืม เด้
จับตัวแปรเนาะ
อืม
เถียงเนาะ
จับแล้วนี่เหรอเบิ่งนี่
แบบนี้แล้วว่าเขาจับ แบบนี้แล้วว่าเขาจับ
อืม เอาแบบนั้นบ่
นี่เออ แบบนี้มันยังเถียง
อืม
จะไปนอนมันยังไม่เถียง
ยังบ่เที่ยงหากระเช้าอยู่
เงินความ
เข้าสิไปเที่ยงง่าย อืมอีก สามสี่ ชั่วโมงผู้จังเที่ยงนี่ แม่น
ขาโถกินกล้วยบนปี
อืม
เลยกาด้วยกินกล้วยบนปี
ลูกน้องแก้ชูเจ้าบ่อยู่บ่มื้อนี้ ลูกน้องชูเจ้าไปใส่
ไปสิเนาะ
เออ มีแต่พ่อใหญ่หลาอยู่
ไปไหนล่ะกับ พ่อบ้านได้ กับอันนั้นกับศิลวัตร
ศิลวัตร
เลย
อืม
ครบชุด ประตูดาวยังตู้กะโลอยู่
อย่าประตูดาวลูก
ประตูดาว
อืม
อะไรป้อยังติดเลยดึงมองกัน อุ้ยอุ้ยงามบ่ไปจับ
อ่า
งามบ่คอยลงพองฮะ
อืม
ย่องนี่ได้เลยย่องไหม
งามบ่ขอยจับกล้อง
งาม เอาไหมเงินน่ะ ย่องเลยน่าจอย
อ่าน้องจ้อย
ซื้อขนม
เพื่อนน้องหลาบ่ได้เฮ็ดบ่มื้อนี้
ให้พอมาพุ่นละ
เพิ่นก็ต้องมาเฮือนนั่นเนาะเฮือนเล็กเฮขาก็แล้ว
อืม มาเฮือนเลขาก่อน
เลย
อืม
ประตูต้องเว้นตะหลังศิลวัตรก็ยังมา
ฮะ หลายนะ
อืม
หลายนะ
เลขาพักรัฐ
อืม
บัตรดึกเลขาเลย
แล้วปั่นมาได้จอยแถว
ใช่ไหม ลูกนี้นะ
ผ่านลงกองแล้ว
จนไอ้ช่าง เลขา
เอ๊ะเอ๊ะสองสามปีเสียตอนนั้นวะ
นี่ คือไม่ตีเฮ็ดเป็นเลขแปด
อืม
แบบนึงถึงลงคลองก่อน
พอเรียนนี่เนี่ย
อ๋อจุยจุย
นี่
ได้จุยจุย
งามบ่
ละ บอกคุณหักเพลงเขาไป อย่างเงี้ย
เฮ็ดเอง
เป็นงาม
งามแต่เอา ไม่ช่างช่างศิลวัตรว่าวได้ประกาศเนี่ยเติบ
อืม
อ่ะน้องอ้อยเขาบอกตัวประชุมโบแตก อะไรติดปูนมันบ่อยากเป็น
เอาน้ำนี่ นี่น้ำนี่
ขอดมันก็อยู่ดูมันไม่ได้ปูนผงอยู่อ่ะ
ชีวิตนี่ เอาน้ำนี่เอาเดี๋ยวน้อยเดี๋ยว
เมา
ไปเฮ็ดเองดิ
เห็นเอง
อืม
ลงพร้อมให้เฮขาด
แต่ปูนอ่ะไม่มีคนไหน
ลงอาจารย์ตัวนี้นะ
ลงแล้ว ส่งไว้มัน
โอ้ยบอกประตูเนาะลืมเอินจานเลย
อืม
ส่งไว้มันมันก็บอกลุง
ศิลวัตร
ศิลวัตรปัจจัย
หาลูกลูกให้มันงามๆเด้อ
ไม่ตู้พลอย
อืม
ไม่ตู้พลอยมาแล้วบอกเข้านะ
มาเลยหนึ่งมาบ่อย
อืม
วันนี้สิได้ยังกินเที่ยงไปตู้
มาเต็มๆลงดอก
ลงซอยก็ให้ลงนะ
สี่สหาย
สิเสียหายขายบ่ออก
อืมขายออกเลยเด้ ยังแต่สองคนเจ้าแล้วกับน้องหล่าแล้ว
ยังขายบ่ออก
อืม
ขายบ่นั่น เอิ้นว่าขายเนาะเขาก็เอิ้นว่าซื้อนะ
ขายบ่ออกสองคนอยู่เจ้า แล้วคนบ่หล่อ
เออเนาะ
อืม คนบ่หล่อบ่รวย
และและผู้ที่สามกับผู้จับกล้องกันแล้วเนาะ
อ่า
ตำเลยเราบอกมาบอก
ไผจับกล้องขขอยบ่ได้จับได้แขนพุ่น
ตำเลยเราบอกเลย
อ่า
อยากได้ทันหมอสอง
มวนทันหมู
อืม งานนี้ต้องถึงทันหมอบ่
ตึกตึก
เงียบ
อย่าว่าจะเลยสั่งตีละ
เจ้า
ลงประกาศให้บักเลิกได้เนาะ
เต็งเป็นยัง จะนายนางเบิ่งได้เหรอ
เจอจิโร่ปัดเนี่ยที่นายหาไปขุดหูหาไปย่างหูกระปูหูนั่น
เบิ่ง แล้วแล้ว
จิโร่คัดเองได้จิโร่
ตอนเมื่อย
ขัดเองว่าขอดขอด
นายสลามมันก็ได้ว่า
ขัด
อืม
นานเบิ่ง ถ้าตัวเห็นแล้ว
ใช่ว่าไพ่ไพ่ไปเห็นวันเกิดวันเกิด
ว่า
เกตวานนี่ฮะใช่เค้กฮะ
ฮะ แน่ผมบอกเนาะ
อ้าวจะ
เบิดแหละ
เจ้าแล้วบ่บอกเนาะน้องล่ะ
ฮะ
บ่บอกกันเลยเนาะวันเกิดวันเกตกะ
กินเบิดแล้ว
โอ้ยฉันก็ กินเค้กเด้
เจ้าเอ้ยเราจะประกาศเราเป็นศิลวัตรพอแหง
เนาะประกาศข้างในได้เมื่อวานนี่
อืม
แต่บักเลอ
ศิลวัตร
เมื่อจะมันเกิดให้ล้านเมื่อวานนี่
อืม อ้าวน้องหล่าคือว่าน้องชายวะ
บ่แม่นบ่
อ้าวน้องหล่าขี้ตัวแล้วบัดนี้เนาะ
คิดว่าน้องลาวเนาะ
ข่อยบ่มีน้องชายมีแต่น้องสาวผู้เดียว
คือว่าน้องน้องว่ะ
อืม
ให้หลานกับน้องพร้อมกันเลย
อืม
เอ้ย บ่ได้ตัวมีบ่จอง
อืม
สองหนึ่ง
ในใจอยากได้ทั้งสอง
อ่ะ เอาเอ้ยเอาน้อง
เห็นบ่น้องจอย
โอ้ย ได้ไหมกำลังสมาธินี่
เลือกได้หนึ่งคน
สมาธิเห็นยัง
หมุนของ
น่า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 
เบิดเลยเรียบร้อย ได้ประกาศแล้วนะเดี๋ยวมันได้
เออ จนสดเหลี่ยมบ่
เออสิกบไม่นี่ใช่แอนแอนแอน
ตัวนี้ยังเด้อ
ใช่ ใช่กบไม่เลย
บอกแม่กำลังจริงจังเลยสิ
ทีลงคลองมันสิง่ายใช่
อ่าลงแล้วก็ปัดเลยเด้อ
เออเดี๋ยวตึกปัด
ไม่ชิลงลงไปเรื่อยๆบ่ปัดติดคือเก่า
อืม
เฮ้ยเพิ่นเชียร์โอ้โห
เออเชียเชียบ่มีเงิน
อืม
เสียบ่เงินเสียเสียของเงิน
มันบ่ค่อย
เชียตูด
น้ำ น้ำลูกน้องเสียตู้นะเสียตู้
เติมน้ำก่อนทีเอ้ย
เต็มเลย
น้ำมันเบิดไปไม่ได้ใช่ไหม
นี่
ไปจุ่มเลย
นี่เห็นป่ะ ลงเองทองนะรอดหัว
ใส่ทางคนลงเอง ที่หน่อยที่ใช่มาปั้นเองเลยนะเรียนอะไรเองนะ ไปได้ไม่ได้ไม่ได้ชิบอก
อืม
ฉีดน้ำใส่แล้วก็ลูบลูบเนี่ย
ใช่ไหมจ้อย จ้วย
แนวมันงาม
เนี่ยส่งผมตัดเอาเวิร์ดนี่
มาเงินนะชีวิตตัด
เอาเท่าไหร
ฮะ
เอาเท่าไหร
เท่าไหร่ก็ได้
ห้าพันกี่
สิบพันก็ตัดเส้นหนึ่ง
อืม
เจ้าเก้าพันก็ตัดสองเส้น
เจ้าว่าจักจักแสนแล้วเฮือดอันนี้ไปตัดแทนออกมาเลยคอนี่
ค่อยเลิกตัดวันเดียวเลยนี่
เออ
ผมว่าถ้าได้ตัดบัดขึ้นเฮือนผมสิตัด
อืม
สิตัดอยู่ตอนนี้ตัดออกนิดนึง
อาจคือเทื่อแหละอันตัดเทวโลดเลยบ่
บ่แล้ว
อ้าว แก่บะเลยได้
ยังตอนนั้นน่ะบ่เวียงยังอยู่
เรียกว่าแก่บะเทวโลดเลย อืม
หนาทั้งวะ มันก็หนาแท้วะ โคแท่น ไปปูนจอยแล้ว
ใจเย็นนะคิดนี่
ยินไม่ได้แล้ว
เห็นบ่นี่งาม
มื้อนี้บ่ลมมาได้มื้อนี้พี่น้องเนาะ
ล้มเลยล้มหลายบ่ได้ครบก็บ่ล้มด้วย
อืม แต่ว่าแดด แดดร้อน
ล้มจนบ่ได้ครบ
อ่าแสดงว่าน้องจ้อยลมผู้สาวหลายคนได้นี่เนาะ อืมๆขึ้นสิเทบ่นี้โอ้พี่น้องเนาะ
เนาะบ่ชม ล้มหลายจนบ่ได้ครบ
อืม
กีฬาพวก
เนาะ
โตลายที่เกิดไฟฟ้า
อืม
เอื้อยบ่นั่นน่ะ
มันจอดชะนีปูนว่างั้นเปื้อนเบิดแน่ มันเปื้อนเฮือนเบิดฮะ ไม่เอาผ้าเหนียวไปผางโมต่อได้นี่ เออเอามา
ผ่าปาดปูนเนี่ย
เออปาดทั้งปูนปาดทั้งหมกโมครบสุด
ว่าวานนี่บ่แม่นดอกนี่มันคือกัน
<laughs>
เอ้ยเจ้านี่
ไปจำได้สีดำคือกัน
อ้าว ผ่า มันคือกันว่านี่มันมีอันนี้อันนี้ไว้ติดนี่
อืม อืม
ตามโลกมาส่งนะ
อย่าดอกคอยบอกให้ซื้อคอยเป็นห่วงของเจ้าญาติมันกัดใส่
กัดบ่
บ่ได้
บ่
แต่งแล้ว
อืม
กีฬาวัดเอาน้อยเอาหลาย
เนาะ จานนี้ก็ยังมีคนตั้งบ่
ตั้งเห
อ่าเด็กคือบ่โทรหาเพิ่นนี่นี่ เบอร์โทร ศูนย์ สองหนึ่งสองสองแปดสองสองแปด โทรหาเพิ่นมาตั้งให้ เนี่ยห้องน้ำห้องเย็นห้องครัวพี่น้องเนาะ มีน้ำตุกเดียวพี่น้องเอ้ย อ่าหมดตู้เย็นมีน้ำตุกเดียว อ่าเริ่มเป็นน้ำก้อนเลย เริ่มติดเลย อ่าสำนี้ก็คักไปได้เนาะ น้องปัจจัยก็อยากได้อยู่พี่น้องเนาะตู้เย็น อยู่เฮือนก็บ่มีพี่น้องเอ้ย อ่า รวมเงินก่อนห้าพันป้าพอดี ห้าเดือน โฮมเดือนละพันพี่น้องเนาะ สิบ่ได้ดีบ่ อืม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อย่าลงอย่าลง
อ่าจ้ะ
เดี๋ยวเขาให้ลงเอาดีนี่บ่
มื้อนี้พ่อแก้วก็บ่อยู่พี่น้องเนาะเพิ่นไปตลาดมีแต่น้องๆเพิ่นอยู่สี่คน
เนาะ เดือดเทศแล้วเนาะ
อืม
ให้รถจะได้มันรถคอยบรรลายโพดนะ
ไปเซอร์
ไปลักเป็ด
อ่า
ไปเต้นกันได้ ไปเอาเป็ดไปเอาเป็ด
โอ้ไปเอาเป็ด
อืมไปขอซื้อเป็ดน้ำข้าวป้านะ
อืม
บ่เวียงเพิ่นเอาเงินให้วานนี้
อืม อืมอืมอืม
พากินข้าวนำกันเด้อ
โดย
ป้าเด้อ
เจ้า
บ่เวียงบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่เวียงบ่ได้มาบ่มื้อนี้ บ่ เอฟ ซี บ่เวียงบ่ได้มาบ่ ถามก่อนก็สำถามเจ้าหั้นแหล้วเนาะ
อยู่ร่วมกันเนาะ
อืม
เออตุชัย บ่ตุชัยเพิ่นได้ตกบ่อยู่พุ่น
ไป ตก
ฮะ
ตกเมื่อคืนนี่ตกบ่
ตก
แห้งบ่ทางนี้
<laughs> ถามอีก
<laughs>
จะฟาดกันจะฟาดขึ้นเลย
อืม ยังใจตรงกันบ่จักอันนี้เนาะถามพร้อมกันเลย
โอ้
คิมิเนโตะ
มีเจ้ากินปูดีนะ
มีพิโตะแล้วบ่
อืม
เรากินมีพิโต
มีโต
อืม ตกโดนบ่ทางนี่
อ้าวไปถามเจ้าเจ้าถามเพิ่น
ทางนั้นบ่โดแป๊บเดียวประมาณ ห้า ห้านาทีนี่แหละ
อันนี้ปอกแป๊กปอกแป๊กเขาเบิ่งปูนอยู่เมื่อคืนนี้สิบเอ็ดโมงยานฝนตกครับนอน
อืม
อย่าตก
เมื่อคืนนี่ฝนตกมาจ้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 า
บ่ตกแห้งเลย
แม่น คอยเปิดน้ำไว้เด้
กินมีโตอีกหน่อย
อืม อ่าอย่างนี้เนาะกำลังจัดเหลี่ยมกำลังสาบไปนำ
ลอกปัดไปน้ำ
อ่า สาบพ่อแก้วเนาะ
พอแกเมื่อยแก
อ่าเอ้ยเอาโอเคพี่น้องเนาะอัปเดตให้เบิ่งมื้อนี้ก็ น้องๆเพิ่นก็อยู่กันสี่คน อืม ขอลาไปพี่น้องไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี